ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาให้ชมหน้าพระที่บ้านนะครับนี่ นะครับก็จะมีพระเหรียญเยอะแยะมากมาย นะครับนี่ครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนี่ก็เป็น พระพุทธชินราชรุ่นพ่อเลยนะครับนี่ จะหยิบให้ดู โอ้ย นี่ นะครับ นี่นะครับใต้ฐานนะครับ นี่ นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่ก็เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทวดนะครับนี่ แล้วก็นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงิน รูปของหลวงปู่รูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น พระแก้วมรกต นะครับนี่ก็เป็นพระแก้วมรกตเนาะ นี่ นี่ก็เป็นพระยันหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็จะมี รูปรอยองค์หลวงปู่ทวด นะครับอันนี้ก็เป็นพ่อแก่ นะครับ พ่อแก่ศรีธันดรนะครับนี่ นี่ นะครับ แล้วก็จะเป็น พระต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนี่อยากให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็เก็บไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ยังรีวิวไม่หมดเลยนะครับนี่ นะครับก็จะมี เยอะแยะนะครับนี่ก็คือหน้าพระของบ้านผมเนาะ นี่นะครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับนี่ หน้าพระที่บ้านนะครับหน้าพระที่บ้านที่ไว้เก็บสะสมนะครับเยอะแยะนะครับเยอะแยะ นี่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมได้เห็นนะครับ นี่ นะครับนี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ นะครับนี่ก็เป็นพ่อแก่ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นชุดไตรภาคีนะครับ นี่ นี่นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมารับชมกันนะครับนี่ นะครับหน้าพระนี่ก็เยอะ นะครับ นี่นะครับที่สวยก็คือนี่นะครับ นี่พระแก้วมรกตนะครับเป็น ของโบราณนะครับของโบราณ พร้อมกรอบนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นนู่นก็จะเป็นหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ ยันหลวงปู่แหวน นะครับเรามาดูกัน นี่นะครับ อ่าวันนี้พามาชมหน้าพระนะครับพามาชมหน้าพระที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้รีวิวเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะ นะครับหลังจากนี้ก็เจอกันยาวๆนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากไลค์แชร์ทุกช่องทางนะครับนี่